สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสองชาท่องโลกกว้างกันอีกครั้งนะคะ วันนี้สองชาจะพาเพื่อนๆไปท่องโลกกันที่จังหวัดราชบุรี ตรงนี้จะเป็นการกางแคมป์นะคะเพื่อนๆ เหมือนเดิมเลย ที่ภูผา Coffee Camp เดินทางไม่ไกลเลยนะเพื่อนๆ จากกรุงเทพก็ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ กว่าๆหรือหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ กว่าๆกิโลนะคะเพื่อนๆ จริงๆที่เนี่ยเราคิดจะมาตั้งแคมป์กันเป็นทริปแรกๆเลยนะเพื่อนๆ แต่ไม่มีโอกาสได้มาสักทีเลย ด้วยความที่ว่าเออเราค่อนข้างจะจองทริปประชิดตัวนิดนึง ก็เลยแบบว่าเวลาทักเข้าไปก็จะไม่ค่อยว่าง จะมีแค่ป่าสนที่ว่าง ไอเราก็แบบว่า เออ ป่าสนหรอ อยากได้วิวสวยๆน่ะ อะไรอย่างเงี้ย อยากได้วิวข้างหน้าน่ะ แต่ครั้งนี้เราก็เลยตัดสินใจมากางที่ป่าสนกันนะเพื่อนๆ บรรยากาศจะเป็นยังไงกันบ้าง ไปดูพร้อมกันเลยนะคะ และเราก็มาถึงกันแล้วนะคะ ภูผาป่าสน Coffee and Camping ตรงนี้ก็คือเป็นวิวบรรยากาศดีมากๆเลยเพื่อนๆ แบบสมการรอคอยที่เราอยากจะมากันมากๆเลยค่ะ นี่นะคะทิวป่าสนที่เรามาถ่ายกัน โห เหมือนอยู่ต่างประเทศเลย บรรยากาศดีมาก แดดไม่ร้อนด้วยนะ โชคดีของเรามากๆเลย ปะ ถึงเวลาไปกางแคมป์กันแล้วเพื่อนๆ เดี๋ยวถ้ายังไงมาแนะนำร้านกันนะคะ
ตอนนี้เราอยู่กันที่ภูผาป่าสนนะคะ ใช่ไหม
ใช่ ที่นี่คือไฮไลท์เด็ดก็คือป่าสน
เออ ใช่ อย่างนี้เลย
อันนี้ feel เดียวกับนวนานะ
เออ อากาศตอนนี้เป็นไง
ร้อนแต่ว่ายังพอมีลมโกรก ก็เย็น
อืม ถือว่า
ถ้าเรากาง tarp ก็เย็นแต่ว่าที่นี่กาง
เออ ถือว่าก็เย็น
tarp ก็เสียตังค์เพิ่มด้วย
อืม อันนี้ก็ลองติดต่อสอบถามใน inbox อีกทีนึงนะ ว่ายังไง แต่ว่าลานกางแคมป์ที่เนี่ยจริงๆอ่ะเราอยากมานานแล้วเพื่อนๆ แต่ก็คือไม่มีโอกาสได้มาเลย จนกระทั่งเหมือนเมื่อวาน อยู่ดีๆก็แบบ เออ หาที่กางเต็นท์ไหม แล้วก็ทัก ทักถาม ทักถามร้านว่า เออ วันเนี้ยมีว่างไหม จริงๆอ่ะมันจะมีที่ว่างอีกที่นึง เป็น สี่สิบเอ็ด ป่ะ
ใช่
เออ ตรงหน้าห้องน้ำ แต่ทีเนี้ยเรามองว่าเราอยากได้ป่าสนแล้วก็โอเคไม่เป็นไร ป่าสนว่างแล้วก็จัดป่าสนไปเลย ไปดูบรรยากาศข้างในกัน โอเค พร้อมแล้ว ไปเลย
เลย
ไปเลยจ้า เดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆไปชมรอบๆแคมป์กันนะคะ ไปเลย ตรงนี้จะเป็นจุดลงทะเบียนนะคะ เพื่อนๆ ก็คือจะเป็นร้านอาหาร เพื่อนๆคนไหนที่กางเต็นท์ก็คือมาลงทะเบียนตรงนี้ก่อนนะคะ ตรงนี้ที่ตั้งแคมป์ราคาจะไม่เท่ากันนะคะเพื่อนๆ อย่างในโซนป่าสนเนี่ยจะคิดเป็นคนคนละ สองร้อยห้าสิบ บาทค่ะ ส่วนพื้นที่ด้านหน้าที่ติดกับน้ำ ตรงนั้นเขาจะคิดเป็นบล็อกนะคะ บล็อกละ ห้าร้อย หนึ่งคนก็ ห้าร้อย แต่ถ้าเป็น สองคนก็จะเป็น สองร้อยห้าสิบ บาทค่ะ ที่นี่สัตว์เลี้ยงเข้าฟรีนะคะ ไม่มีค่าใช้จ่าย แต่แนะนำเพื่อนๆช่วยกันรักษาความสะอาดด้วยนะคะ อ้อ แล้วก็ที่นี่เขาจะมีเวลาเช็คอินนะคะเพื่อนๆ ปกติก็คือจะเช็คอินประมาณบ่ายสอง แต่ทีเนี้ยเราเหมือนขออนุญาตเขาก่อนว่าถ้าเราไปถึงเช้าขอเช็คอินก่อนได้ไหม เขาให้ประมาณ สิบโมงค่ะเพื่อนๆ สิบโมงก็สามารถกางได้นะคะ ในส่วนของเรื่องปลั๊กไฟเนี่ย โซนป่าสนจะมีกล่องไฟให้นะเพื่อนๆ แต่แนะนำเตรียมมาประมาณสัก สิบถึงยี่สิบ เมตรนะคะสำหรับปลั๊กพ่วงนะ หรือถ้าเพื่อนๆคนไหนไม่มีปลั๊กไฟก็สามารถเช่าได้ที่ร้านอาหารนะคะ ในส่วนของสัญญาณนะคะ ที่นี่เหมือนว่า ดี แท็ก กับ True น่าจะไม่มีสัญญาณนะเพื่อนๆ จะมีแต่ตัว เอ ไอ เอส ค่ะ รอบนี้เรามากางแคมป์กันวันที่ สอง มีนาคมนะคะ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ ตรงนี้บรรยากาศน้ำลดนะ คิดว่าน้ำค่อนข้างจะน้อยเลยแหละ แล้วก็ เอ่อ อากาศโดยรวมจริงๆตรงนี้ก็ถ้ากลางแดดเลยอะร้อนแน่นอน ยังไงก็ร้อน แต่ว่าบรรยากาศก็คือคุ้มอะก็คือเห็นวิวแบบนี้เลย สวยๆเลย อันนี้ก็จะเป็นทางลงไปข้างล่างนะเพื่อนๆ แบบนี้เลย สามารถกางได้ทั้งหมดนะคะ เอาจริงๆมีความรู้สึกว่าป่าสนคือสวยมากๆอะแต่อาจจะไม่ได้เห็นวิวข้างหน้าแบบนี้นะเพื่อนๆ แต่ก็คือบรรยากาศข้างในนั้นเนี่ยแบบสวยมาก อากาศดีมาก อยากจะบอกว่าทริปนี้คือเพลินมากๆเลยเพื่อนๆ รอบนี้เราไปกันแค่ สองวันหนึ่งคืนเหมือนเดิมนะ แต่มีความรู้สึกว่าเออมันรีแลกซ์ดีอะก็ไปถึงก็เดินถ่ายรูป เดินดูวิวรอบๆ แล้วก็ทำกับข้าวกินกัน รู้สึกว่าสนุกกว่าไปหลายๆคืนนะเพื่อนๆ สำหรับหนึ่งคืนแบบเนี้ย มารีวิวห้องน้ำกันนะคะเพื่อนๆ ห้องน้ำจะแยกเป็นชายหญิงแบบนี้เลยนะคะ ห้องน้ำสวยมากๆเลยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นอ่างล้างมือ อันนี้ก็จะเป็นอ่างล้างจานนะเพื่อนๆ โอ้ดูดีมากๆเลย แล้วก็นี่กระจกหน้าห้องน้ำคือแบบสวยมากๆเลยเพื่อนๆ ห้องน้ำที่นี่เขาดีอย่างนะคะ มีเครื่องทำน้ำอุ่นให้ด้วยนะ ก็จะแยกเป็นห้องน้ำพร้อมเครื่องทำน้ำอุ่นสองห้อง แล้วก็จะมีห้องอาบน้ำแบบนี้ แยกเป็นอีกสองห้องนะคะ ทั้งหมดก็จะเป็นสี่ห้องสำหรับฝั่งผู้หญิงนะ ส่วนฝั่งผู้ชายน่าจะเหมือนกันมั้งไม่ได้เข้าไปดู เอาจริงๆบรรยากาศที่นี่ก็คือดีมากๆเลยเพื่อนๆ เราเดินถ่ายรูปกันเพลินเลย ไปกางเต็นท์กันดีกว่า จริงๆ เราก็เข้าใจนะ หลายคนคงมองว่ามาตั้งแคมป์ทำไมเหนื่อย แต่เรากลับมองว่าการได้ตั้งแคมป์ในบรรยากาศที่มีธรรมชาติล้อมรอบแบบนี้ มันเป็นอะไรที่ฮีลใจมากๆเลยนะ เราได้เสพบรรยากาศแบบที่คนอื่นเขาอาจจะไม่ได้เสพแบบนี้ก็ได้ ได้ทำกับข้าวมื้ออร่อยที่ปกติอยู่บ้านก็คงจะไม่ได้มานั่งทำแบบนี้ ได้นั่งอยู่เฉยๆ หลีกหนีความวุ่นวายที่ปกติจะต้องไปทำงานทุกเช้า ปล่อยจอยไปกับเสียงนก เสียงอาหาร เสียงอะไรก็แล้วแต่ที่อยู่รอบๆ ที่ไม่ใช่เสียงคนหรือผู้คนที่วุ่นวายคุยกันตลอดเวลา บางทีมันก็ทำให้เราคิดได้ว่า การมีชีวิตอยู่ต่อไปเพื่อมาเจอบรรยากาศอะไรแบบนี้ มันก็คงดีเหมือนกันนะ อยากให้ทุกคนมีมุม safe zone ของตัวเองนะ อย่างน้อยจะได้ปล่อยจอยไปกับสิ่งที่เราชอบ อรุณสวัสดิ์ยามเช้าค่ะเพื่อนๆ ได้เวลาเดินทางกลับกันแล้วนะ หวังว่าลานกางเต็นท์ที่เราพามาในครั้งนี้เพื่อนๆจะถูกใจและชอบใจกันนะคะ ไว้รอบหน้าสองชาท่องโลกกว้างจะพาเพื่อนๆไปเที่ยวที่ไหน ไว้ติดตามชมคลิปถัดไปกันนะคะ
โรเทสโรเทสชานมเองนะครับฝากเป็นกำลังใจให้สองชาท่องโลกกว้างด้วยนะครับ ส่วนผมชาโคฮะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะ บ๊ายบาย
ขอบคุณเพื่อนๆทุกๆคนมากๆเลยนะคะ ที่แวะเข้ามาชมวิดีโอของสองชาท่องโลกกว้าง ไว้โอกาสหน้าจะพาไปเที่ยวที่ไหน ฝากเพื่อนๆกดติดตาม กดหัวใจ กดกระดิ่ง Subscribe เป็นกำลังใจให้สองชาท่องโลกกว้างด้วยนะ เดี๋ยวแปะลิงก์รูปสวยๆไว้ใต้คลิปนะคะ บ๊ายบาย ไว้เจอกันจ้า